นี่นะคะ การเข้ารหัสสมาชิก ของคนอื่น เสร็จแล้วเราจะออกจากระบบมาเข้าของเราทำแบบนี้ค่ะ มาที่ เดี๋ยวเราทำให้ดูค่ะ สมมติว่าเราเข้าของทีมงานใช่ไหมคะ จ้ะ พอเราจะไปเข้าของคนอื่นนะคะ เราจะออกจากระบบเข้าของตัวเองไปที่3ขีดข้างบนซ้ายสุดเห็นไหมคะ ตรงข้างโลโก้ตะวันเดือนนะคะ เราเอามือไปแตะเข้าไป แล้วก็เลื่อนมาหาหัวข้อออกจากระบบเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ออกจากระบบ ออกจากระบบแล้วเราสามารถมาใส่รหัสสมาชิกของเราได้เลย นะคะ ได้หมดเลย เนี่ยจ้ะ ลองทำดูนะคะ เราสามารถดูสายงานผังองค์กร เนี่ยได้หมดเลย แต่ละหัวข้อเราหาดูได้เลย สินค้าก็อยู่ในนี้นะคะ เนี่ย ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ